ประเด็นต่อมาเราทำโพลใช่ไหมใบบัว
ใช่ค่ะ
โพลผ่าน YouTube นะครับเป็นโพลผ่าน YouTube ของ Dailynews นะครับปรากฏว่าภาพรวมนะครับหลายคนก็ยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
กระเป๋าเงินดิจิตอลนะ 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราลองไล่ดูแล้วกันนะครับว่าความสงสัยหรือว่าความเชื่อมั่นในระบบเป็นยังไงบ้างครับอ่ะไล่ดูเลย
อืม ใช่ ค่ะก็อันนี้นะคะอันแรกถามว่าคุณเข้าใจนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทย ที่จะแจกเงินให้คนไทยอายุ 16 ปี ขึ้นไปนะคะคนละ 10,000 บาทมากน้อยแค่ไหน ขออ่านอีกครั้งนะคะเมื่อกี้คุณเข้าใจนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทยที่จะแจกเงินให้คนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไปคนละ 10,000 บาทมากน้อยแค่ไหนนะคะอันแรกเนี่ยก็มีคนเข้ามาตอบนะคะเข้าใจดี 23% ค่ะแล้วก็ เข้าใจบ้าง 28% แล้วก็ไม่เข้าใจเลยเนี่ยเยอะกว่านะคะพี่เก่งก็คือ 49% เลย
โอ้แสดงว่าคน เขาไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ข้อแรกก่อนนะไปไล่ข้อ2ไปข้อ2
มัน ค่ะข้อที่2นะคะคุณเห็นด้วยกับนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทยที่จะแจกเงินให้คนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไปคนละ 10,000 บาทหรือไม่มีคนเห็นด้วยนะคะ 71% ค่ะคนไม่เห็นด้วยก็ 29% อันนี้ก็เห็นด้วยเยอะนะคะ
อ่ะก็ได้ตังค์อ่ะนะ
ใช่ค่ะ อันที่3นะคะคุณเชื่อมั่นในตัวเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พี่เก่งคะอันนี้เชื่อมั่น 31% ค่ะแล้วก็ไม่เชื่อมั่นนะคะก็ 50-50 แล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ 19%
อ่ะอันนี้ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวคุณเศรษฐานะครับหลังจากนี้เนี่ย น่าจะต้องมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะถ้าเกิดเราจับสัญญาณจากวันก่อนเนี่ยไปที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ไปภูเก็ตพรุ่งนี้ไปพังงาแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยน่าจะเริ่มสร้างความเชื่อมั่นละเกี่ยวกับเรื่องภาคธุรกิจนะครับแล้วก็โจทย์สำคัญของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือว่าในภาพรวมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ประชาชนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิตอลมันใช้ยังไงซ่งเขาก็ยังเปิดข้อมูลไม่หมด
อืม ใช่ค่ะ อืมึ อ่าใช่
ว่าใช้ยังไงแค่บอกว่า16ปีขึ้นไปได้
ค่ะ
10,000ใช้ในรัศมีบ้าน4 กิโลเมตรนะแล้วก็
อืม 4 กิโลเมตรค่ะ
เงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ชัดแล้วก็งบประมาณต่างๆที่เอามาจากไหนเนี่ยก็ยังไม่เคลียร์อ่ะก็เดี๋ยว
อืม ใช่ อืม ไม่ใช่ ก็ ติดตามก่อนเพราะว่า
รอดูตอนต่อไปนะว่า
ใช่ค่ะ
จะเป็นเช่นไรนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญนะครับสะท้อนไปถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะที่
อืม ใช่ค่ะ
จะเข้าบริหารประเทศนะครับในอีกเร็วๆวันนี้นะครับ
อืม
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้